สวัสดีท่านผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามาดูด้วยนะครับอยู่กับผม Tx class และกับในเกม ROV นั่นเองแย่วันนี้เราก็มาอยู่กับตัวใหม่ที่ชื่อว่าBoiiow. ผมใช้ Google Translate ให้ครับ
Billow.
Billow
Billow.
ตามนั้นเลยครับ ชื่อนั้นเลยนั่นเองฮะ ซึ่งคลิปที่ผมใช้ดูเป็นคลิปที่ผมได้จับไอ้ตัวเนี้ยใน rank ใช่ ผมจับได้ใน rank แล้วก็เอาไปเล่นใช่แล้วบอกว่าเลย skill โคตรโกงแล้วเป็นการแบบเล่นครั้งแรกตอนแบบเจอคนอื่นไม่เพราะผมเคยลองเอาไปในแคมป์ฝึกมาแล้วแล้วมันค่อนข้างจะโกงพอสมควรถ้าพร้อมแล้วก็ ไปดูกันเลย แต่ก่อนที่ไปดูนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Tx class ด้วยนะครับป้าฉลามผมชอบครับคุณ <laughs> ได้เล่นได้แรงด้วย <laughs> ชิบหายแล้วไม่เคยจับสักตา <laughs> ไม่เคยจับสักตาเลย เคยเอาแต่ไปฝึกเลย โอ้ยก้อนจะเล่นกากไหมเนี่ย นี่แต่พอรู้ skin อยู่พอรู้อยู่พอรู้อยู่จัดรู้ได้มาแล้วอะไรเงี้ยประมาณนี้แหละมั้ง นี่แหละ <laughs> รู้สึกดีใจที่ได้เล่นพี่แก เพราะว่าน่าจะโดนจับยากมาก มาแล้ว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  กดมันต้องใช้ skill ไหนวะไม่เป็นไรใช้ skill หนึ่งก่อนแล้วกันทุกคน ผมก็ไม่รู้นะว่าต้องใช้ skill ไหนก่อน อันนี้คือเป็นการเล่นครั้งแรกแบบเจอคนอะแบบเจอคนครั้งแรกอะเคยเอาไปฝึกซ้อมอยู่ มาดูกันนะครับว่าช่อง Tx class จะเล่นอย่างไร ฉันแล้วนะชอบงามคุณแต่ผมนะชอบงามคุณครับเอ๊ะน้องผิด ผมเอ้ยเชี่ยเผลอกดวะ ชิบหายละเสียคิวฟรีเลย ฉันแล้วนะชอบงามคุณแต่ผมนะชอบงามคุณงามงามอุ้ยอันนี้ฟาร์มผิดว่ะ เห่อไปหน่อย น่าจะต้องใช้ skill 2ก่อนปะ น่าจะฟาร์มเร็วกว่าว่าถ้าเป็น skill 2เพราะรู้สึกเหมือนได้ stack อะไรสักอย่างนั่นแหละ ใช่ไหม เออต้องฟาร์ม skill 2ก่อนมันจะได้ stack จำไว้นะทุกคนต้องฟาร์ม skill 2ก่อนนะ น่าต้องใช้ skill 2ก่อนครับ แล้วก็ไปอย่างนี้ แล้วก็ skill 2ปึ๊บปึ๊บอุ้ยบัสมา พี่เราน่าจะปล่อยกับบัสปะ เฮ้ยไหวไหวไหวชิว ต่อว่าบาสบาสต่อว่าบาส ชิวชิวชิว กับบัสอะพี่ชิว ไม่ต้องออกทำก็ได้มั้งเนี่ยแต่ว่าออกไปลด cooldown ดีกว่าเพราะมัน skill มัน cooldown เร็วมากอะดูดิ <laughs> ชอบเว้ยชอบเว้ย ชอบตัวที่คนลด cooldown เร็วเว้ย ulti มาละ ulti มาละ
ข้าขอขอบคุณเจ้า
ฉลามนะชอบงับคุณแต่ผมนะชอบไอ้เชี่ยแล้ว แต่ชอบงับคุณ ฉลามนะชอบงับคุณ แต่ผมนะชอบงับคุณงับงับ มองมาก่อนดีกว่า มาอยู่ล่างเพื่อนน่าจะไหวอยู่ ไหวไหวเพื่อนผมไหว ไหวแล้ว เออมังกรนั่นแหละครับ ชิวชิวชิวเพื่อนชิวเพื่อนชิวเพื่อนชิวจัดเลย สลามชอบงับคุณแต่ผมนะชอบงับคุณงับงับมีดโคตรดี เขา skill สองมันเป็น skill เก็บ stack เว้ยอุ้ยผมเปิดดังไปปะเดี๋ยวลดให้ เดี๋ยวเราไปช่วยบนดีกว่า บัสนี่เล่นไม่ได้ละคือเจอตัวนี้บัสไงก็แบบ ยากอะ ปึ๊บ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  วิเจอบัสอะ อ้าวไอ้เหี้ย skill ว่าว อุ้ยบัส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 หนีปะ ตายขอบคุณมากครับมาจ้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยห้าวไปนะอันนี้ห้าวไปเฮ้ยได้อยู่ เฮ้ยได้โอ้โห ตาย ฉันแล้วนะชอบงับคุณ แต่ผมนะชอบงับคุณงับงับ ว้าวมันโกงมากอ่ะ โคตรโกงเลย ดูดิกด skill มั่วๆยังได้อะบอกตรง skill มัน cooldown เร็วเว้ยผมกลัวโดน nerf ก่อนไม่ใช่หรอกผมต้องรีบหยิบมาเล่น อ๋อยังโดนเห็นตาปกติใช่ไหมโอเค เฮ้ยเพื่อนมาจ้ามึงก็ตึงเกิน ไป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 ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน โดดข้ามได้อ้าวตายหมดแล้วอ่ะ ชิบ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 โมเลนโมเลน
แนวป้องกันศัตรูหาย
โมเลนอุ้ยโอ้โห โอ้โหผมนี่โคตรบ้า ผมนี่โคตรบ้าผมนี่โคตรบ้า ผมนี่โคตรบ้า เฮ้ยโอ้โหยืนตีชิวๆยืนตีชิวๆโอ้โหยืนตีชิวๆอะครับน้องๆมัน cooldown เร็วมากอะชอบอะชอบชอบ ชอบอะ ชอบอะชอบอะ ชอบงับคุณงับงับ เราให้ยาวๆครับนี่ไปรู้เลยไปดูอะไรมาไฮไลท์ TikTok ของ rov เพลงโคตรชอบอะ ไป ต่อกันทุเรศน่าจะตายแล้วล่ะ โอ้ชิลเลยตอนนี้ชิลเลยเพื่อนก็เก่งผมก็เก่งตัวใหม่ก็เก่งก็ลุ้นติดหิน เสร็จแล้วนะช่างนะคุณ skill มันเร็วไปหน่อย อุ้ยมันหยิบไม่ได้กดผิดดูเสียดาย ไม่เอาเดี๋ยว <laughs> ไปไม่ได้หรอกไม่ใช่หรอกไม่ใช่ไม่อยากเอาแต่มันเอาไม่ได้ ไม่เอาดิเอาฟ้าโชว์ไว้ ตาย ที่บัตไม่ต่ออ่ะอย่างงั้นเราป้อมนะ บัตน่าจะกลับครับ ผมอยากรู้ว่า skill ตีโอ้ทำตีไม่ได้นะ skill 2ตีได้แต่ creep โอเค ถือว่าดี ถือว่าดี โอ้เพื่อนชิวเพื่อนชิวเพื่อนก็ชิวเกินเพื่อนเพื่อนเพื่อนนี้มันจบเร็วไปหรือเปล่า <laughs> ขอลองหน่อยเถอะบาสโอ้โหไม่ติดเว้ย โอ้ยกดมัวแล้วล่าสุด
ส่งออกไปแล้ว
เปลี่ยนแล้วไม่ชอบงับคุณงับงับ แต่ผมไม่ชอบคุณงับ ชิวเลยชิวเลยเพื่อนเล่นดีเกิน โอ้ยไม่ได้คิวแล้ว ไม่ได้เพิ่งจบป้อมไม่ <laughs> คือสารได้เล่น ไม่น่าได้ MVP ปะ ได้ปะวะไม่รู้ดิ ก็เป็นไงบ้างครับการรีวิวตัวใหม่นะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะโกงพอสมควรนะครับโอ้โหคือ skill มัน cooldown เร็วมากอะคือตอนผมไปทดสอบอะแล้วผมเห็น skill cooldown อะเนี่ย skill 2 5 วิ แล้วถ้าจะเป็นอมตะเลยมั้งหรือไม่รู้มันโดน skill หรือเปล่านะตอนใช้ skill 2อะตอนไอเอฟเฟกมันเขาเรียกว่า skill ติดตัวมันอะโคตรโกง ผมเลยชอบมากเลยเว้ยเพราะพอเล่นแล้วแบบมันโกงอะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Tx class ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามาดูด้วยนะ บ๊ายบายหวังว่าจะชอบกันนะครับชอบกันด้วยล่ะ <laughs> นี่แล้วผมใช้หูฟังใหม่ด้วย